เรื่องราวเริ่มต้นจากการโทรศัพท์ ในปีคศสองพันสิบเก้า สาวสวยคนหนึ่งทำงานในบาร์ เอาใจแฟนหนุ่มโดยการขายตัว เงินที่ได้จากยอดขายก็ให้แฟนทั้งหมด หลังจากที่ทั้งสองคนมีความรู้สึกดีต่อกัน ก็มีบุคคลที่สามโทรมา บอกเรื่องการเปิดห้อง ด้วยความโกรธเธอจึงทำร้ายแฟนหนุ่มของเธอ แล้วผู้ชายคนนี้มีเสน่ห์อะไรล่ะ ทำไมแฟนสาวถึงยอมขายตัวเพื่อทำยอดขายให้เขา พวกเขารู้จักกันได้ยังไง แล้วทำไมจึงกลายมาเป็นศัตรูกัน ถ้ารักกันก็ต้องปล่อยเขาไป แล้วเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนี้คืออะไรนะ สวัสดีครับ นี่คือห้องสืบสวนลึกลับ ในบ่ายของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปีคศสองพันสิบเก้า ตำรวจในชินจูกุของญี่ปุ่นได้รับโทรศัพท์โทรแจ้ง เสียงของอีกฝ่ายอ่อนหวาน เสียงเพราะเหมือนกับนกขมิ้น แต่สิ่งที่เขาพูดนั้นทำให้ตำรวจที่อยู่ตรงนั้น รู้สึกขนลุกขึ้นมา ผู้หญิงที่อยู่ปลายสายบอกว่า ขอโทษค่ะ ช่วยส่งรถพยาบาลมาให้ไวที่สุด ขอบคุณมากค่ะ เมื่อหญิงสาวบอกตำแหน่งที่ตั้งของเธอ ก็มีเสียงร้องครวญครางแผ่วเบาออกมาจากสายโทรศัพท์ ทำให้ตำรวจชินจูกุขมวดคิ้ว ปลายสายยังพูดว่า ที่รัก อดใจรออีกนิด หลังจากที่เธอก็วางสายไป ตำรวจจัดกองกำลังไปที่เกิดเหตุทันที ตอนนี้เธอหลีตาลงอย่างสบายใจ คุยโทรศัพท์กับเพื่อนอย่างมีความสุข ถ้าหากเธอไม่ได้โทรไปแจ้งความ และข้างๆเธอไม่มีผู้ชายนอนเจ็บอยู่ ตำรวจคงคิดว่าพวกเขามาผิดที่ เมื่อผู้หญิงคนนั้นรู้ว่าตำรวจมาถึงแล้ว เธอก็ยกแขนขึ้นพร้อมกับกวักมือเรียกพวกเขา ส่งสัญญาณให้พวกเขารีบเข้ามา ไม่นาน ตำรวจแบ่งเป็นสองทีม คือ ทีมนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล ส่วนอีกทีมพาผู้หญิงคนนั้นไปบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจ ตอนที่เธอถูกจับขึ้นรถนั้น เธอกลับแสดงสีหน้ายิ้มแปลกๆ หลังจากที่ตำรวจใส่กุญแจมือเธอ ก็ขับรถไปยังสถานีตำรวจ ผู้หญิงที่มอบตัวชื่อทาคาโอกะโยชิ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นแฟนกับชายที่นอนอยู่บนพื้นนี้ เมื่อตำรวจถามโยชิว่าทำไมเธอถึงทำร้ายริวเอะแฟนหนุ่มของเธอ เธอก้มหน้าลง คิดสักพัก หลังจากนั้นก็พูดความในใจออกมาว่า ฉันรักเขา แต่เขาไม่ซื่อสัตย์กับความรัก สมควรแล้วที่เป็นแบบนี้ ตอนแรกโยชิวางแผนว่าเมื่อแฟนเธอจากไปแล้ว เธอก็จะตามเขาไป เห็นใบหน้าที่เจ็บปวดของริเอะ เธอก็ใจอ่อน จึงโทรแจ้งตำรวจ และตัดสินใจมอบตัว ตามรูปคดี นี่เป็นแค่คดีอาญาธรรมดา แต่รอยยิ้มของโยชิตอนถูกจับนั้น บวกกับสังคมการทำงานของริเอะแฟนหนุ่มของเธอ ทำให้ถูกสื่อนำไปเผยแพร่อย่างกว้างขวาง จนดึงดูดความสนใจของผู้คนมากมาย อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ เป็นความเกลียดชังหรือเพราะความหึงหวงของโยชิกันนะ ทาคาโอกะโยชิเป็นลูกครึ่งจีนญี่ปุ่น พ่อเป็นคนญี่ปุ่น แม่เป็นคนจีน เธอกลับไปญี่ปุ่นกับพ่อแม่ของเธอตอนที่เธออายุได้สองขวบ และได้สัญชาติญี่ปุ่น โยชิเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัว ก่อนเกิดคดีนี้ เธอเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวาน เป็นผู้หญิงธรรมดาที่ชอบการ์ตูน เธอชอบแบ่งปันการใช้ชีวิตของเธอ เธอมักจะโพสต์รูปถ่ายคอสเพลย์ของเธอในโลกโซเชียล ในช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัย โยชิไม่พอใจกับวิชาเอกของเธอ เธอจึงตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัย แล้วก็ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับของโรงเรียนกวดวิชา แล้วเพื่อนก็แนะนำให้ไปทำงานในบาร์ที่คาบุกิโจ เธอมีความสามารถในการทำงานจึงเอาชนะการทดสอบต่างๆ จนได้เป็นผู้จัดการของบาร์ที่มีรายได้ดี เย็นของวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปีคศ สองพันสิบเจ็ด ริเอะมาเที่ยวบาร์ที่โยชิทำงานอยู่ ตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาในบาร์ การจ้องมองของทาคาโอกะโยชิทำให้เขารู้สึกดี ต่อมาเนื่องจากโยชิเป็นคนที่ร่าเริงจึงทำให้ริเอะเข้าไปทักทายเธอ และได้พูดคุยกันเกี่ยวกับอุดมคติชีวิตของพวกเขา ภายใต้แสงไฟระยิบระยับกับกลิ่นเหล้า ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ บวกกับการเล่นตัวของริเอะ ทำให้ทาคาโอกะโยชิตกหลุมพราง จนดึงตัวเองออกมาไม่ได้ ถึงแม้ว่าทั้งสองจะเจอกันครั้งแรก แต่ริเอะได้สร้างบรรยากาศความรักให้กับโยชิ เขาใส่ใจความรู้สึกของโยชิเป็นอย่างดี พิถีพิถันในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมาก บางครั้งเขาก็แกล้งโยชิ ทำให้โยชิเข้าใจผิดคิดว่าเขารู้สึกดีกับเธอ ในการสนทนาที่ยาวนาน ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นความรักของโยชิกับริเอะ เดือนมีนาคมปีคศ สองพันสิบเก้า โยชิที่หลงใหลในคำหวานของริเอะจึงไปทำงานในสถานบันเทิง เข้าสู่ชมรมคาวบอย พนักงานในร้านคาวบอยเป็นผู้ชายทั้งหมด พวกเขาได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ทั้งในด้านการเข้าสังคมและมารยาท ได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการใช้จ่ายของลูกค้าในร้าน แต่พวกเขามีกฎว่า ห้ามทำตัวสนิทสนมกับลูกค้าเมื่ออยู่นอกร้าน โยชิหลงใหลในตัวของริเอะอย่างมาก หลังจากที่ได้ใกล้ชิดกับริเอะอีกครั้ง ก็คิดว่าเขาคือพรหมลิขิตที่แท้จริง และได้เจอคนรักอีก โยชิก็มักจะแวะมาร้านคาวบอยบ่อยๆ ทุกครั้งที่เรียกริเอะมานั่งด้วย ก็เหมือนกับอาชีพอื่นๆ ร้านคาวบอยนี้ก็เช่นกัน จะมี เค พี ไอ และการแข่งขันที่ดุเดือด นอกร้านคาวบอยทุกร้านจะมีการติดป้ายคนที่ได้รับความนิยม ห้า อันดับแรก คนที่ได้รับความนิยมสูงสุด ก็จะดึงดูดผู้หญิงที่ร่ำรวยได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีอันดับความแตกต่างระหว่างคาวบอยอีกด้วย อย่างเช่น พนักงานธรรมดา หัวหน้าพนักงาน ผู้จัดการ และอื่นๆ ในแต่ละระดับจะมีความแตกต่างระหว่างรายได้อยู่หลายแสนบาท เพื่อให้ได้เงินมากขึ้น ริเอะจึงปฏิบัติกับโยชิอย่างห่างเหิน ให้เธอรู้สึกว่าเธอรักเขามาก จะต้องจ่ายเงินเพื่อพบเขา และโยชิก็มักจะทำให้เขามียอดมากขึ้น ทุกครั้งที่ไปร้านจะมีค่าใช้จ่ายอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท บางครั้งเยอะสุดถึง หกหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายในร้านคาวบอยค่อนข้างสูง นอกจากค่านั่งคุยเป็นเพื่อนของคาวบอยแล้ว ยังมีค่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน ซึ่งแต่ละอย่างในร้านสูงถึงหลายหมื่นหรือหลายแสนบาทเลยทีเดียว ใช้จ่ายเงินเหมือนเทน้ำ ทำให้เงินในกระเป๋าของโยชิลดลงอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ได้ใจของริเอะ เธอจึงไปขอยืมเงินจากพ่อแม่ ญาติพี่น้องและเพื่อนร่วมชั้น หลุมพรางนี้ทำให้เธอตกเข้าไปในหลุมลึก ภายใต้การสนับสนุนของโยชิจึงทำให้ริเอะที่อยู่อันดับล่างสุดกระโดดขึ้นมาเป็น top สาม ถึงแม้ว่าริเอะจะซาบซึ้งกับการกระทำของโยชิ แต่ว่ากฎของร้านคาวบอยแห่งนี้ทำให้เขาไม่สามารถมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับลูกค้าได้ แต่หลังจากริเอะกลายเป็นที่สนใจ เขาก็ไม่อยากหวนกลับไปอยู่ในคุกที่เล็กและมืดเหมือนในอดีตอีก เพื่อไม่ให้ปล่อยปลาใหญ่อย่างโยชิไป ริเอะมักจะส่งข้อความส่วนตัวชวนเธอไปดูหนัง หรือสร้างโอกาสทำให้โยชิเกิดความสับสน และพูดว่าล้างสมองว่า ผมรักคุณมาก ถ้าคุณไม่มาหาผม ผมก็ต้องไปรับใช้คนอื่น นี่ถือเป็นความผิดของคุณนะ ขณะที่โยชิคบกับริเอะนั้น ใจของเธอเต็มไปด้วยความกังวล เธอค่อยๆพบว่าความรักของริเอะนั้นไม่ใช่แค่เธอคนเดียว ถ้าหากเมื่อใดที่เธอไม่ไปที่ร้าน ริเอะก็จะเย็นชากับเธอทันที เมื่อเธอไปที่ใช้บริการที่ร้านอีกครั้ง ริเอะก็จะกล่อมเธอว่า พวกเขาเป็นแค่ลูกค้าของผม แต่คุณเป็นคนรักของผม โยชิที่หลงในความรัก เธอจึงหาเงินมาสนับสนุนริเอะมากขึ้น โดยตัดสินใจลาออกจากบาร์ หันไปเป็นพนักงานบริการ วี ไอ พี ในร้านนวด ในขณะเดียวกัน เธอยังทำพาร์ทไทม์โดยการเป็นเพื่อนเที่ยวกับนักธุรกิจแก่ ได้รับค่าตอบแทนสูงมาก หากเจอลูกค้าที่ใจกว้างหน่อย เดินทางครั้งเดียวโยชิก็ได้เงินหลายแสนบาท เมื่อโยชิได้เงินแล้ว เธอก็จะมาที่ร้านคาวบอย สั่งเครื่องดื่มที่แพงที่สุดให้กับริเอะ เมื่อเธอใช้จ่ายเงินจนหมด ก็จะกลับไปที่ร้านนวดอีกครั้ง ทำแบบนี้วนไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ในสายตาของโยชินั้น ทุกอย่างที่เธอทำไปก็เพื่อช่วยให้ฝันของแฟนหนุ่มเป็นจริง แต่สำหรับริเอะแล้ว โยชิเป็นเพียงคนที่ช่วยให้เขามียอดคนหนึ่ง ใจเขารู้ดีว่าเงินของโยชินั้นมาจากไหน แต่เขาไม่ได้ห้ามโยชิเลย กลับบอกเธอว่า คุณทำได้ดีมาก ผมยิ่งชอบคุณมากขึ้น เดือนเมษายนปีคศสองพันสิบเก้า ทาคาโอกะยูกะ เปิดขวดเครื่องดื่มมูลค่า สองหมื่น บาท แล้วก็สารภาพรักกับริเอะ ริเอะยังคงเกลี้ยกล่อมหลอกให้โยชิจ่ายเงินเพื่อเขาต่อไป บอกโยชิว่า รอเขาลาออกจากงานในเดือนกันยายน แล้วเขาจะแต่งงานกับเธอ เมื่อโยชิได้ยินคำสัญญานี้ น้ำตาเธอก็ไหลออกมา เหมือนเด็กสาวที่เก็บเงินซื้อขนม เธอรู้สึกว่าสิ่งที่เธอทุ่มเทไปในที่สุดก็ได้รับผลตอบแทน เพื่อชีวิตคู่ที่มีความสุข หลังจากที่เธอไปหาริเอะที่ร้านคาวบอยแล้ว เธอก็จะใช้เวลาที่เหลือไปทำงาน ครั้งหนึ่ง โยชิเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศกับลูกเศรษฐีหลายวัน เธอได้รับค่าตอบแทนเกือบ สองแสน บาท เมื่อโยชิได้เงินแล้ว สิ่งแรกที่เธอทำคือซื้อบ้านเป็นของพวกเขาเอง วิธีนี้จะทำให้เธออยู่กับริเอะได้ทุกวัน โยชิเลือกอพาร์ตเมนต์ในชินจูกุซึ่งใกล้กับที่ทำงานของทั้งสอง ใช้เงินดาวน์บ้าน สองแสนหกหมื่น บาท และจ่ายผ่อนเงินกู้เดือนละ สามหมื่น บาท ถึงแม้ว่าการจ่ายผ่อนเงินกู้จะค่อนข้างหนักสำหรับโยชิ แต่เมื่อนึกถึงความสุขในอนาคต เธอจึงคิดว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ วันที่โยชิได้กุญแจห้องใหม่ เธอจึงพาริเอะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ซื้อเฟอร์นิเจอร์และของใช้ในชีวิตประจำวันมากมาย มาเติมแต่งบ้านของเธอให้มีสีสัน แม้ว่าริเอะจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในอพาร์ตเมนต์เล่นโทรศัพท์และนอนหลับก็ตาม แต่สำหรับโยชิแล้วทุกอย่างกำลังไปในทิศทางที่ดี แต่ ความเป็นจริงไม่ได้หวานชื่นขนาดนั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปีคศสองพันสิบเก้า โยชิเลิกงานไว จึงเตรียมทำอาหารมื้อใหญ่ให้กับริเอะ หวังว่าจะได้ทานอาหารมื้อเย็นกับเขา แต่ว่าจู่ๆก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาทำลายความคิดนี้ เพื่อนที่อยู่ปลายสายบอกโยชิว่า เขาเห็นริเอะเดินเข้าไปในโรงแรมกับผู้หญิงอื่น ตอนนี้โยชิก็ได้สติตื่นขึ้นมาทันที เป็นไปไม่ได้ที่ริเอะจะไม่ไปร้านคาวบอย แต่โยชิก็ไม่เชื่อว่าริเอะกำลังหลอกเธออยู่ เธอคิดว่าเพื่อนคงจะตาลาย จนเห็นคนนั้นเหมือนริเอะ เพื่อเป็นการยืนยันเรื่องนี้โยชิจึงโทรหาริเอะ ริเอะปฏิเสธว่าไม่ได้นัดกับผู้หญิงคนนั้น เขายังสาบานอีกว่า เขาไม่ได้มีอะไรกับใครเลย แถมยังพูดคำหวานปลอบโยชิให้ดีใจอีก ห้าโมงเช้าของวันรุ่งขึ้น หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานในร้านนวด โยชิก็ลากร่างที่เหนื่อยล้าของเธอกลับอพาร์ตเมนต์ มีเพียงความมืดและความสว่างเปล่าของห้องที่ทักทายเธอ ความรู้สึกเหงาก็เกิดขึ้น โยชิโทรหาริเอะสิบกว่าสาย แต่ก็โทรไม่ติด เธอน้อยใจจนต้องร้องไห้กับเพื่อนที่เคยทำงานในบาร์ด้วยกัน เพื่อนของโยชิบอกกับเธอว่า เห็นริเอะเข้าโรงแรมกับผู้หญิงคนอื่นๆ เรื่องนี้ริเอะอธิบายว่า ถึงแม้ว่าจะไปโรงแรมด้วยกัน แต่ทั้งสองคนไม่ได้มีอะไรกัน ถึงแม้ว่าโยชิจะเสียใจมาก แต่เธอก็ไม่ตำหนิริเอะ แต่กลับพูดอย่างต่ำต้อยว่า ถ้าในอนาคตมีผู้หญิงคนอื่น อย่าลืมบอกเธอ อย่าโกหกกัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โยชิยอมทุกอย่างเพื่อริเอะมากมาย เพื่อจะได้อยู่เคียงข้างเขา อดทนเมื่อเขาไปเที่ยวกับแขกผู้หญิงคนอื่น อดทนต่อความเฉยเมยของริเอะ และคำพูดหอมหวานที่ริเอะพูดกับเธอนั้น ทั้งหมดล้วนมาจากตอนที่ใช้บริการร้านคาวบอย จากการพูดคุยของเพื่อนโยชิจึงค่อยๆเข้าใจ เธอปฏิบัติต่อริเอะด้วยความจริงใจมาตลอด แต่อีกฝ่ายกลับเที่ยวผู้หญิงมากมาย ทำกับเธอเหมือนของเล่น หลังจากผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า อารมณ์ของโยชิก็ไม่คงที่ ริเอะที่ไม่เคยส่งข้อความมาหาโยชิเลย ในที่สุดก็กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ ต่อมาโยชิก็ด่าริเอะเรื่องที่เขามีชู้ ริเอะที่รู้ว่าตัวเองผิดก็ไม่ได้โต้กลับ เขาเล่นโทรศัพท์ไปด้วยและพยักหน้าไปด้วย เธอจึงทำร้ายริเอะ ตอนนี้ริเอะตกใจมาก เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่า โยชิที่ยอมเขาทุกอย่างจะกล้าทำขนาดนี้ ริเอะกลัวมากจนหลอน หลังจากเหตุการณ์นั้นก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ริเอะก็รอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ หลังจากรักษาอยู่โรงพยาบาลหนึ่งเดือน เขาก็กลับไปทำงานที่ร้านคาวบอยต่อ ไม่เพียงแค่นั้น เขายังตั้งชื่อใหม่ให้กับตัวเองว่าฟินิกซ์ ซึ่งแปลว่านกที่ไม่ตาย เป็นนกที่เกิดจากไฟ ริเอะได้เล่าถึงสิ่งที่เขาพบเจอมา สร้างเป็นภาพลักษณ์ความอมตะ ความโชคดีของคนคาวบอย เพื่อดึงดูดลูกค้ามากขึ้น หลังจากนั้น ริเอะก็ใช้สื่อออนไลน์โพสต์ว่า เขาไม่ได้เกลียดทาคาโอกะโยชิ ในหนึ่งปีที่เขาประสบความสำเร็จนี้ ต้องขอบคุณการสนับสนุนของเธอ ที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ก็เป็นเพราะเขาเอง หลังจากถูกจับทาคาโอกะโยชิก็ได้เขียนจดหมายขอโทษริเอะว่า ฉันรักคุณมากเกินไปจนเป็นการเห็นแก่ตัว จนทำให้คุณเจอกับสิ่งที่น่าเศร้า ต่อไปฉันจะไม่เข้าใกล้คุณอีก และจะไม่ไปที่ทำงานของคุณด้วย นอกจากนี้ แม่ของทาคาโอกะโยชิยังจ่ายเงินให้กับริเอะจำนวน สิบสาม ล้านบาท หวังว่าริเอะจะเห็นมิตรภาพที่ผ่านมาและปล่อยลูกสาวให้ไปตามทางของเธอ หลังจากที่ริเอะได้รับเงินแล้วก็ได้ยื่นร้องต่อศาลให้ผู้พิพากษาผ่อนปลนโทษให้เบาลง เขายอมรับว่าเขาเป็นคนขี้ขลาดที่เล่นกับความรู้สึกของผู้หญิง จึงขอยกโทษให้กับผู้หญิงคนนี้ ห้า ธันวาคมปีคศ สองพันสิบเก้า ในที่สุดคดีนี้ก็ตัดสินจำคุกทาคาโอกะโยชิเป็นเวลา สาม ปี หก เดือน คนที่ดูเรื่องนี้หลายคนต่างพากันแสดงความเห็นใจทาคาโอกะโยชิ แต่ก็ยังมีหลายคนที่คิดว่าทาคาโอกะโยชิโง่ อีกฝ่ายเป็นคาวบอย สำหรับเธอแล้วมันคือคำพูดที่จอมปลอม แต่เธอกลับเชื่อคำโกหกนี้ จนยอมทำทุกอย่าง แม้กระทั่งเสียสละร่างกายของตัวเอง เป็นเรื่องที่น่าเศร้าและเข้าใจยาก จนถึงตอนนี้ ความรักและความเกลียดชังระหว่างหญิงที่ไม่รู้จักพอกับชายคาวบอย ก็สิ้นสุดลง ดูมาถึงตรงนี้ ก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมา ในสังคมคาวบอย ทุกอย่างเป็นแค่ภาพลวงตา การบริการดีทุกอย่าง ทำเพื่อให้ได้ยอดกำไรเท่านั้น ป้ายราคาที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ แต่มันเป็นกับดักที่ออกแบบมาอย่างดี ตกหลุมรักคาวบอยคือการตกหลุมรักการบริการของอีกฝ่าย เมื่อหลงรักอีกฝ่ายแล้ว เขาจะทอฝันให้คุณต่างๆนานา หรือที่เรียกว่าการหลอกลวง แต่น่าเสียดายที่ผู้หญิงหลายคนตกหลุมพรางเข้าไป และไม่สามารถมองทะลุออกมาได้ สุดท้ายก็หลงทาง รู้ตัวอีกทีตัวเองก็อยู่ในนรกแล้ว เรื่องนี้เรียกอีกอย่างว่า เรื่องของฟีนิกซ์ หรือเรียกว่าเรื่องนกที่ไม่ตาย เพราะเหยื่อกำลังจะจากไป แต่เพราะคนก่อเหตุอ่อนใจ เขาจึงฟื้นคืนชีพขึ้นมา สำหรับเรื่องนี้ เราไม่สามารถตัดสินว่าใครถูกใครผิด สำหรับทั้งสองฝ่ายแล้ว นี่คือความเจ็บปวดที่หนักเกินไป เรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ สำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้